เก็บ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไร
แรง
จะมาเต้นเพลงอะไรเต้
เก็
เก็บทรงไม่อยู่
บทรงไม่ได้
โอเค เก็บทรงไม่ได้ใช่ไหมโอเค
งาน
มาแล้ว มาแล้ว เอาเลย สุดยอด โอ้โห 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 วันนี้ฮักก็มาครับ โมเต้สุดยอด โอ้โห ท่าอะไรอ่ะ โอ้โห ดูกระโปรง ดูกระโปรง โอ้โห ขาเต้มาเต็มเลย เฮ้ย เต้ทำขาแบบเมื่อกี้หน่อยสิ โมเต้ขยับมาทางนี้ ทำขาแบบวุบวุบวุบแบบเมื่อกี้อีกเนี่ย เอาแล้วครับ ฮัก สุดยอดครับ ฮัก เฮ้ย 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 มันใกล้พ่อเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ถอยไปอีกฮัก โอ้ ฮักมองหาอะไรอ่ะ โอ้
โมเต้โมเต้
พ่อชอบตอนนี้เต้ทำขาแบบวุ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 บอ่ะ เฮ้ย โอ้ มีมีดดาบมาด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย ระวัง ระวัง ระวังโดนน้อง นุ่น นุ่น ดูเต้ท่าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เฮ้ย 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 โว้ว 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 เฮ้ย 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 นี่แหละครับ คนที่เก็บทรงไม่อยู่ครับ สองคนนี้เองครับ พี่น้องอินดี้ โมตี้ โมเต้ครับ โอ้โห สุดยอดครับเต้ ฮัก ดูฮักครับ โบกรถครับ ฮักโบกรถครับ เอาแล้วเต้ เอาแล้วเต้ครับ เอาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีนอนครับ โอ้โห มีนอนด้วยครับ โอ้โห
ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจ ดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมาย
ว้าว
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะ
โอ้โหโอ้
แม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้
ฮักมีเพิ่มพลังครับ
กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอาการจะเป็นจะตาย
โว้ <laughs>
ส่งไม่อยู่
เฮ้ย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  โอ้เต้หมุนอะไรนะหมุนอะไรนะ ท่าเต้นเต้นี่เยอะมากครับ ฮักปั่นอะไรนะฮักอะ
ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
เต้ซักผ้าโอ้โหมีท่าซักผ้าด้วยครับ <laughs> มีท่าซักผ้าครับ อ้าวอ้าวทำอะไรเนี่ยโบกรถ
เก็บทรงไม่ได้
โอเค bye bye เพื่อนๆเร็ว bye bye
บายบาย